มาแล้วป่าต้องมาแน่ๆไปก่อน เมื่อกี้ก็จะแลกก็ได้นะ แต่ว่ากลัวเหลือเกิน ได้แล้วเมื่อกี้เห็นทอน โอเคเราได้ป้อม อ้าว มาทำไม อืม skin ไอริกลับมาแล้วฮะ Heavenly Striker skin นี้ผมโคตรอยากได้ฮะ ผมบอกเลย แต่ครั้งแรกผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าตอนนั้นมันไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนาะ นี่ฮะกิจกรรมเหมือนเดิมเลย อ่ะเล่นฟรีเหรอ กดไปก่อน เล่นฟรีหนึ่งครั้ง โอเค ไป ปึ๊บ อือหือ เกลือฮะ ยืนยันไปก่อน เราต้องทำไงถึงจะได้มันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเติมกันให้ดูแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ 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 โอเค ที่ผมจะบอกก็คือ ไอ ดี ผมเป็น main หลักเลยนะ เป็น main หลักนะฮะ ดูฮะ ฮีโร่ฮะ เล่น ไอ ดี ทั้งหมด พันสองร้อย ตานะ อันนี้คือ ไอ ดี หลักชนะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มี ไอ ดี รองอีกเล่นพันกว่าตามั้ง ก็ชนะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนั้น อันนั้นเป็น ไอ ดี ไก่ เล่นไอรีตัวเดียวเลย นี่ ประมาณนี้ ไอรีเป็น main หลักขนาดนี้ก็ต้องจัดนะฮะ ต้องจัด เอาละ รู้สึกว่ามันจะมีโปร โปรอยู่ นี่ อันนี้ใช่ไหม เนี่ยเติมหนึ่งคูปองได้ ใช้แลกเล่นฟรี อ่ะ เรียบร้อยฮะ ผมได้เติมคูปองมาแล้วนะ โอเค ผมก็จะรับลูกแก้วพวกนี้นะ รับลูกแก้วกันไป ปึ๊บ รับฟรีอย่างนี้ก็ลุยกันต่อเลยฮะ อ๋อ ใช้หนึ่งครั้งเพื่อเล่นได้เหรอ อ๋อ ไอ้ลูกแก้วตะกี้นี้เล่นได้แค่รอบเดียวเองเหรอ โอเค ปึ๊บ มา อื้อหือ ได้นี้แหละ มาต่อ ปาบ ยิง เซลฟิชเจ้า อ่ะ รอบสุดท้ายของลูกแก้วฟรี มาไหม ฮะ ตกใจตกใจ เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาอะไรล่ะอ่ะได้ได้มาหนึ่งนะ ได้มาได้ปลามันใช่ปลาปะวะ <laughs> เออโอเค มา ตอนนี้เรามีคูปองอยู่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะ เราจะมาทำการสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับเล่นสิบครั้งครับไม่ต้องแสดงอีกลุย มาสุ่มสิบครั้งจะได้อะไรบ้าง โอ้โหเกลือใช่ไหมเกลือ เกลือนะรอบแรกสิบรอบแรกเกลือนะ มา สิบรอบต่อไปครับ ปึ๊บมา โอ้โหเกลืออีกแล้วใช่ไหมเกลือนะไม่ได้ลูกปลาอีกแล้วเหรอ สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าคูปองแล้วนะ เอ้ย มาดิ ไอริลูกรักต้องมาแล้วนี่ไงปลามาแล้ว ปลามาแล้ว ลุ้นรับลุ้นรับ ชิง อืมเกือบได้รางวัลใหญ่แล้วลองใหม่อีกครั้งโอเค มาเราได้สองแล้วนะเราจัดกันต่อครับ จังหวะนี้ปุ๊บได้ปลาอีกแล้วโอเค โอเคเราลุ้นรับรางวัลมาได้ไหม ได้ไหม ท่าเต้นป่ะท่าเต้นเออ มาสิบครั้งฮะ ไม่ได้นะจังหวะนี้ ขาดทีเดียวเองตอนนี้เหลือกี่คูปองเนี่ยเหลือสองพันห้าไว้ได้อยู่ได้อยู่ สองพันห้าโอเคได้อยู่ไป ได้อีกสิบกว่าทีเนี่ยได้ได้อีกร้อยกว่าที <laughs> ใช่ไหมโอเคเกลือมา รอบนี้แหละปลาปลา ปลา ไม่มา ขออีกทีหนึ่งสิบครั้ง ปลาเถอะครับโอ้โห มาครับ สิบครั้ง เฮ้ย อะไรมันจะเกลือขนาดนั้น อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นใช้สามไอเทมเพื่อ เล่นอีกหนึ่งครั้งเหรอ เฮ้ยเรา เราจัดไปเลย เลือกทั้งหมดเลยได้ไหม เลือกทั้งหมดเพื่อ เลือกสามสิบไอเทมเออเล่นสิบครั้งไปเลยเออต้องงี้ดิ มันต้องมันต้องประหยัดอืมไม่ได้เลยเลย เลยสามสิบเพื่อเล่นอีกสิบ ปึ๊บ ปาดิ โอ้โหเลยสามสิบเพื่อเล่นอีกสิบปาหน่อย ปาปามาปาไม่มา สามสิบเพื่อเล่นอีกสิบ โหเยอะนะเนี่ยเราสุ่มไปเยอะเนี่ยไม่ได้ปาเลยเหรอพูดจริงถามจริงเล่นสี่ครั้งปึ๊บ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยโคตรเกลือมา คูปองได้หมดก่อนแน่เลย เฮ้ยปลา ปลาไม่มา ปึ๊บอีกสิบครั้ง อือหือ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะเกลือขนาดนี้จะหมดแล้วนะคูปอง เฮ้ย เดี๋ยวนะคูปองเหลือเท่าไหร่แปดร้อย โอ้ โอ้ชิต โอ้แย่แล้วเรื่องสิบเรื่องสามสิบก็เล่นสิบ เฮ้ยปลาไม่มาเลยว่ะ โอ้โห สวยแล้วครับ ปลามาแล้วโอเค มาลุ้นรับรางวัลใหญ่ ไอรีทีเถอะมาเลยเถอะโอ้โหเกือบได้แล้ว มาครั้งสุดท้ายครับ กับอีกหกร้อยคูปองปลาตัวสุดท้ายขอเหอะ ขอเถอะปลา ปลามาทีเถอะขอร้องเรื่องรับรางวัลเพื่อแรกอีกสุ่มอีกสิบครั้งปลา อืมปลาไม่มาไม่อยากเติมเพิ่มนะ ไม่อยากเติมเพิ่มนะครับจังหวะนี้ ปลามาเถอะปลาไม่มา เลิกรับรางวัลเล่นแปดครั้งเหรอเลื่อนเหลือเท่าไหร่ ไม่พอละมา ต้องเลือกรับรางวัลอันนี้แล้วก็เล่นอีกแปดทีปลามาไหม ปลาไม่มา โอเค เหลือปลาแค่ตัวเดียวเองคูปองไม่พอแล้วนะเดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาทำการไปเติมเพิ่มอีก หนึ่งพันสี่ร้อย คูปองนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย คูปอง ปลาต้องมาแล้วล่ะไม่ใช่มาตั้งแต่รอบแรกนะ มาตั้งแต่รอบแรก มาไหมอืมอยากให้มาตั้งแต่รอบแรกจริงๆเอาล่ะลุยกันต่อ มันต้องได้ดิปลาโอ้โหปลาไม่มา โอ้โหใครเกลือขนาดนี้บ้างฮะ เก้าครั้งไม่เอา ปลา ปลาโอ้เออปลามาแล้วเรียบร้อยโอเคได้แล้วนะได้แน่นอนอันนี้ได้แน่นอน การันตีนะครับ ได้แล้วเย้ โอเคเราไปลองทดสอบกันเลยดีกว่านะฮะ โอ้ ดำดิ่งสู่ทะเลลึก แล้วมีปลามาเป็นผู้ช่วยฮะนี่อย่างเท่ไอริ skin นี้ผมบอกเลย ใคร main ไอรินะต้องมีครอบครองไว้นะครับจังหวะนี้มาแล้ว รับได้ในกิจกรรมเอาเรารับแล้วไม่ใช่หรอ ยังไม่ครอบครองคืออะไรวะ โอเค อ๋อนี่ไง โอเคได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนี่ สุดยอด ยอดอ่ะเปิดท่าเต้นด้วยอ่ะเอาท่าเต้นด้วย รับรางวัลต่อ อันนี้เลือก skin ได้หนึ่ง เฮ้ยนี่ของอะไรอะเซเนียลเหรอเฮ้ยเท่จังเอานี้แล้วกัน เท่จัด เอ้ยอย่างเท่โอเค เราก็รับอันนี้ โอเคเราไปเปลี่ยนกรอบตอนแรกเป็นไซตามะอยู่นะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อยู่นี่ไงเออ ใช้งานแล้วก็รูปโปรไฟล์ก็เป็นไอรีนะ จัดไป มันได้รูป skin ด้วยไหมไม่ได้เนาะ มา เราไปลุย กับ skin ไอรีกันนะครับผม มา สวมใส่เลยแล้วเราไปลุยกัน มา มาถึงก็ warp โชว์ก่อนเลย นี่
Catch that little bird.
นี่ นี่มีปลาขึ้นมา บินไปกับปลาแล้วก็ลงมาเรียบร้อยก็ขี่ปลาปะเออมันต้องขี่ปลาด้วย นี่แหละไอริ สุดตีน
The leader of the Cloud Tops is a good marksman, but I won't be beaten.
โดนเวทไหมเนี่ย ไม่น่า นี่ปลาดาวกระจายเป็นธาตุ
The ocean. I rise with the moon.
ปลาดาบ คู่ออกไปเป็นปลานะ เดี๋ยวเจอเอลสู
For the sea.
ลัมเบอร์ น่าจะไม่มีเวทนะ
The tide moves with me.
ไม่ทัน
Flowing blade. Don't anger the ocean.
นาตยาลงมา ลันดอลงมาแล้ว
The deep sea is beautiful. No one knows the ocean's true strength. You are nothing before the sea.
สวยข้างบนทำได้
I may soar through the air, I'll always return to the sea. The ocean is a flowing blade. The leader of the Cloud Tops is a good marksman, but I won't be beaten. I rise with the moon. The ocean rises.
ก็ตอดไปนะ วันนี้ ทำอะไรยังมากไม่ได้
The deep sea is beautiful. No one knows the ocean's true strength.
อ๋อ ทอน ไม่ใช่เอลสู่เข้าไปข้างบนแล้วเหรอ
I may soar through the air, but I'll always return to the
โอ้โหสุดยอด จริงๆเรากดอันตีก็ได้นะ
Don't anger the ocean! My blows fall like ocean waves.
แล้วซาต้าเราอันนี้ เจ็บ
Retreat!
อ่าทำอะไรของกูเนี่ย
One last time. Return me to the sea.
ตายแบบไม่น่าตาย
Ah, the familiar smell of the sea. No one harms the sea.
An ally has been defeated.
The leader of the Cloud Tops is a good marksman, but I
An enemy has been defeated.
For the sea!
An enemy has been defeated.
แล้วทำไมซับไม่อยู่ตรง นี้
No one knows the ocean's true strength!
เอลสูก็ไม่อยู่ตรงนี้
Executed.
Don't anger the ocean!
Retreat!
The ocean needs
Pursue the enemy. Retreat!
No one knows the ocean's true strength!
อ้าวห้านาทีพอดีเลยตีป้อมตี แล้วก็ได้ตัดเลือดมาด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คุ้มมาก
You have defeated an enemy.
สวยเลย
The tide moves with
โอ้เอลสูอยู่ไหน
Team has destroyed a tower.
flowing blade.
เอลสูไปกลาง
Crashing waves. Beware of the brush. I rise with the moon.
An enemy has been defeated.
สวย
For the sea!
ข้างบนน่าชิวมาก
Ultimate. An enemy has been defeated.
My blows fall like ocean waves. The o- I may soar through the air,
Your team has destroyed a tower.
but I'll always return to the sea.
Ultimate.
สวย
Are nothing before the sea!
The deep sea is
Your team has destroyed a tower.
here.
An ally has been defeated.
Flowing flame, I can feel the ocean's power move within me. I am returning to the sea, looking toward the light above. The tide is with me.
แลมเบอร์ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่
An ally has been defeated.
The sea!
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
The ocean rises!
เมื่อกี้นี้น่าจะพุ่งให้ถูกทาง
Your team has destroyed a tower.
You are nothing before the sea!
Onslaught.
เฮ้ยจบเลยป่ะเนี่ย
Always return to the sea.
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
โอ้กดแช่แข็งตัวเองไม่ทัน
Oh.
โอ้จะจบเลยเหรอ รีบจัดเพิ่งแปดนาทีเอง
Bloodbath.
สวยงาม
Bloodbath.
เฮ้ยคนรีบสุดยอด <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe ด้วยนะโคตรไวโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ